ผัสสะเจตสิกเนี่ยค่ะ นะคะเขามีลักษณะก็คือมีการ รับกระทบนะคะรับกระทบอารมณ์มีอุปมาเปรียบเทียบนะคะว่าเหมือนกับแพะสองตัว ชนกัน จักษุเปรียบเหมือนกับแพะตัวหนึ่ง ส่วนรูปก็เปรียบเหมือนกับแพะตัวที่สอง ผัสสะ เปรียบเหมือนกับการชนกันของแพะทั้งสองตัวนั้นผัสสะจึงมีการทำหน้าที่กระทบอารมณ์เป็นลักษณะแล้วก็มีการประสานระหว่าง อารมณ์กับวัตถุภายในเนี่ยนะคะเป็นหน้าที่ ที่เรายกคำเปรียบเทียบขึ้นมาเนี่ยนะคะก็ให้น้อมระลึกเข้ามาในขณะที่เรารับรู้อารมณ์ ในขณะที่ตาเห็นรูปตรงนั้นเนี่ยเราไม่ แทบจะไม่รู้สึกถึงการกระทบเลย แต่การกระทบมีอยู่ผัสสะทำหน้าที่ในการรับกระทบตรงนั้นแล้วก็ทำหน้าที่ประสานระหว่างรูปกับตาที่ทำให้สามารถเห็นได้ เราจะเห็นหรือสังเกตความแตกต่างของผัสสะได้อีกอย่างหนึ่งโดยการอุปมา สมมุติว่าด้านหลังของเราเนี่ยนะคะที่เรานั่งอยู่เนี่ยค่ะด้านหลังอาจจะเป็นกำแพงที่มีรูปภาพแขวนอยู่ แต่ถ้าเราไม่ได้หันหน้าไปเพื่อที่จะมองภาพนั้น ผัสสะก็ไม่เกิดขึ้นไม่ทำงาน แต่ในขณะใดที่เราหันหน้าไปเพื่อที่จะดูรูปภาพที่แขวนอยู่ที่กำแพงผัสสะก็เกิดขึ้นทำหน้าที่ประสานระหว่างรูปแล้วก็ความเป็นไปแห่งวัตถุและวิญญาณก็ปรากฏเกิดขึ้นค่ะอันนี้เป็นความจริงที่ปรากฏในลักษณะของการศึกษาในหมวดของปริยัตินะคะถ้าเราเทียบกับการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ผัสสะเจตสิกมีความสำคัญถ้าเราขณะที่เรารับกระทบเรื่องราวต่างๆรับกระทบอารมณ์ต่างๆในขณะที่รับกระทบนั้น ความเป็นไปแห่งสภาพธรรมนั้นเป็นไปแล้วแต่สภาพธรรมในขณะที่เราพิจารณาโดยความเป็นจริงนั้น มีรายละเอียดในส่วนต่างๆมากมาย บางครั้งรายละเอียดในส่วนของสภาพธรรมอื่นๆปรากฏชัดมากกว่าความเป็นผัสสะ ก็ไม่เป็นไรเราก็รู้ในลักษณะนั้นแต่ในบางครั้งสภาพธรรมในลักษณะของผัสสะเขาปรากฏชัดเราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ สมมุติว่าเราเดินเดินอยู่นะคะแล้วไปเหยียบตะปู ผัสสะกระทบแรงแน่เพราะว่าสิ่งที่มากระทบกับเนื้อของเรานั้นเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุที่มีความแข็งมากจนกระทั่งเมื่อเราไปกระทบแล้วเนี่ยเกิดเวทนาที่ปรากฏขึ้นที่กาย นะคะเพราะฉะนั้นก็เราเมื่อเรารู้หน้าที่รู้ความเป็นไปของสภาพธรรมนี้แล้ว เมื่อเขาเกิดขึ้น โดยการรับกระทบ เมื่อเกิดแล้วเขาก็ดับไป ผัสสะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นธรรมดาว่าการรับรู้อารมณ์ก็เป็นไปตามนั้น นะคะเมื่ออารมณ์มาปรากฏ ทั้งตัวอารมณ์ทั้งตัวจิตที่รับรู้อารมณ์ทั้งเจตสิกธรรมที่ประกอบในจิตนั้นเขาก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัยรู้ได้ก็รู้รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าความเป็นจริงเช่นนี้เนี่ยมีอยู่ เรามาดูเจตสิกธรรมอีกชื่อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเวทนาค่ะ เวทนาเจตสิกนะคะเวทนานั้นเป็นธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์ รับรู้ว่าเมื่ออารมณ์ปรากฏเกิดขึ้นกับเราเรามีความสุขเรามีความทุกข์หรือเรารู้สึกเฉยเฉย หรือเรารู้สึกโสมนัสเกิดขึ้นในใจเหลือเกินหรือมีความรู้สึกของความเป็นโทมนัสเกิดขึ้นในใจ จึงแยกสองส่วนได้นะคะว่าถ้าเวทนาเกิดขึ้นที่กายเขาก็จะเรียกว่าทุกข์หรือสุขหรือเฉยเฉย ทุกขเวทนาสุขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนานั่นเอง แต่ถ้าเวทนาที่ปรากฏเกิดขึ้นทางใจก็จะใช้อีกชื่อหนึ่งนะคะว่าเป็นโสมนัสเป็นโทมนัสแล้วก็เป็นอุเบกขาเวทนาจึงสรุปได้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่5ประการด้วยกันคือสุขเวทนาทุกขเวทนาสองรายการนี้เกิดขึ้นทางกาย อุเบกขาเวทนาเกิดได้ทั้งกายและใจส่วนที่เกิดได้ทางใจทางเดียวก็คือ ทุกขเวขออภัยค่ะโทมนัสเวทนาแล้วก็อุเบกขาเวทนาค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะ โดยหลักปริยัติเนี่ยเราศึกษาไว้แล้วก็รู้ว่า สิ่งที่ปรากฏนะคะเป็นเช่นนี้ แต่ในขณะที่ปรากฏเกิดขึ้น ในตัว ในสภาพจิตใจของเราจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเรารู้เท่าทันว่า สุขกายหรือทุกข์กายที่เกิดขึ้นนั้น เขาเกิดขึ้นทางกายอย่างเดียวนะไม่แทงมาถึงใจ ส่วน สุขใจหรือทุกข์ใจเขาก็เกิดขึ้นที่ใจอย่างเดียวนะไม่ไปถึงกาย แต่เหตุไฉนล่ะในเวลาที่เวทนาเหล่านี้ปรากฏกับเรา ในขณะที่เราหลงลืมสติไม่ได้มีสติกำหนดรับรู้อยู่กับอารมณ์ที่เป็นจริง ทุกข์กายเกิดขึ้นเราก็ทุกข์ใจด้วย หรือสุขกายเกิดขึ้นเราก็สุขใจด้วย โดยความเป็นจริงแล้วสองส่วนนี้แยกขาดจากกันแต่เนื่องจากว่าเขาอาศัยเกิดอยู่ในกายในขันธ์ห้าของเรานี้ซึ่งเราไม่ได้รู้ความจริงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแยกออกเป็นส่วนแยกออกเป็นกองนะคะเรารับรู้ปนเปไปกันหมดเมื่อเราทุกข์กายเกิดขึ้นใจเราก็หวงแหนรักษาโดยความเป็นตัวตนบุคคลเราเขาไม่อยากให้เราทุกข์หรือไม่อยากให้คนที่เรารักนั้นเขาทุกข์ความทุกข์มันถึงถาถมแทงทะลุเข้ามาสู่ใจได้แล้วในขณะใดที่ขาดสติความทุกข์นั้นเข้ามาสู่ใจเมื่อไหร่ทุกกายที่มีอยู่ประมาณหนึ่ง กลับทวีคูณมีความ หนักแน่นหรือว่ามีกำลังในการที่ความทุกข์นั้นปรากฏมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่ามันถูกคูณสองนะคะกายอย่างเดียวไม่พอใจก็ถาถมไปด้วย แต่ถ้า เราเองเป็นผู้ที่กำลังรับทุกข์กายอยู่ แล้วพยายามรักษาใจ มองความเป็นจริงที่ปรากฏว่าทุกกายนั้นเนี่ยเขามีสภาพอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งโดยเฉพาะไม่ได้ปะปนกันกับใจ แต่ในขณะที่เราใจของเราเนี่ยไปห่วงไปหวงไปยึดเอาโดยความเป็นขันธ์โดยความเป็นนามธรรมที่ปรากฏนั้นว่าเป็นเรา มันจึงมีลักษณะของการเข้าไปยึดเวทนาโดยความเป็นเวทนาขันธ์ว่าขันธ์นั้นเป็นของเราเมื่อเวทนาปรากฏ สัญญาก็ทำงานคือจำได้หมายรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่าได้แตกทำลายไปนะ เมื่อยึดไว้อย่างนี้สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วขัดกับความรู้สึกมันจึงเป็นสิ่งที่บั่นทอนความเป็นไปหรือบั่นทอนการรับรู้ เลยทำให้มีลักษณะของการรับรู้ที่ไม่ได้รับรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเวทนาหรือสิ่งเหล่านี้เป็นสภาพของจิตใจที่เกิดขึ้นโดยมีเวทนานั่นแหละเป็นที่ยึดเป็นที่เกาะเอาไว้ นะคะอันนี้คือ ความรู้ในส่วนของปริยัติที่เราสามารถศึกษาแล้วนำความรู้นั้นมาสงเคราะห์มาเทียบเคียงกับการเกิดขึ้นโดยความเป็นจริง แล้วในขณะที่เราเทียบเคียงเราพิจารณานั่นเองค่ะก็ได้ชื่อว่าเราได้นำธรรมะของพระพุทธองค์นั้นมาให้เกิดประโยชน์กับการดำรงชีวิตนี้ บุคคลใดได้รับธรรมะของพระพุทธองค์แล้วยังไม่สามารถนำธรรมะนั้นมาพิจารณาหรือนำธรรมะนั้นมาเพื่อเกิดประโยชน์กับการใคร่ครวญพิจารณา ก็ยังได้ชื่อว่าบุคคลคนนั้นยังไม่ได้รับธรรมะ แต่ถ้าบุคคลใดได้รับธรรมะคือความรู้ในส่วนของคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว นำธรรมะนั้นมาน้อมนำพิจารณาทำให้ปรากฏเกิดขึ้นในญาณปัญญาของตนเองจริงๆบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้รับธรรมะจากพระพุทธองค์ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราเองเป็นผู้ที่ศึกษา เราก็ทำคู่ๆกันไปทั้งศึกษาความเป็นไปในหมวดของปริยัติ พร้อมกับนำความรู้ในหมวดของปริยัติที่รับรู้ในขณะนี้น้อมนำมาพิจารณาเพื่อการประพฤติเพื่อการปฏิบัติ มาดูในเจตสิกอีกชื่อหนึ่งนะคะ อีกดวงหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือสัญญาเจตสิกค่ะ สัญญาเจตสิก ตัวเขาเนี่ยเขามีธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือทำหน้าที่จำในเรื่องราวต่างๆนะคะคนก็จำอย่างเนี้ยสัตว์ก็จำอย่างเนี้ยอย่างนี้คืออะไรทั้งคนและสัตว์ก็จำในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจำในเรื่องราวที่ตนเองนึกคิดทั้งที่ผ่านมาแล้วในอดีตทั้งที่กำลังปรากฏในปัจจุบันและกำลังคิดเพื่อที่จะให้สิ่งที่ตนเองจำนั้นเป็นไป พิจารณาไปหรือว่าสร้างจินตนาการไป ในอนาคตด้วย สัญญาเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ นับว่าโหดร้ายที่สุดเลยกับการดำรงชีวิตของเรา เพราะอะไร เพราะเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตทั้งหลายที่เรายังจำได้อยู่นั้น ถ้าเป็นเรื่องที่ดีเขาก็จูงเราให้มีโลภะมากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีสัญญานี่แหละเขาก็จูงเราทำให้เรานั้นตกทุกข์อยู่ในความเป็นโทมนัสหรือเป็นไปในอกุศลธรรมฝ่ายโทสะ หรือสัญญานั่นเองที่ปรากฏโดยมีโมหะนั้นปกคลุมก็จะจูงเราในปัจจุบันนี้ให้เดินหลงนะคะให้คิดหลงให้หลงไปกับขันธ์ห้า ทั้งหลายที่ปรากฏโดยความเป็นสภาพธรรมแต่สัญญานั้นไม่ได้จำโดยความเป็นปกติของขันธ์ห้าสัญญาจำโดยมีอัตตาตัวตนสัญญาจำโดยมีความเป็นสังขารคือการปรุงแต่งว่าสิ่งนี้เป็นเราสิ่งนี้เป็นของของเรา สัญญาจึงจำในเรื่องที่ผิดจำในสิ่งที่ไม่ควรจำจำในสิ่งที่เป็นสภาพของปรมัตถธรรมแล้วเปลี่ยนโดยความสภาพปรมัตถธรรมนั้นเป็นตัวของบัญญัติธรรมซึ่งเป็นเรื่องราวต่างๆแล้วก็มีตัวเรานั่นแหละกระโจนเข้าไปในทุกๆเรื่องมีตัวเรานั่นแหละที่ยึดมั่นว่าสิ่งเหล่านี้ปรากฏเกิดขึ้นอยู่กับเราปรากฏเกิดขึ้นกับคนที่เรารักสิ่งเหล่านี้อย่าได้ทำลายไป จัดว่าสัญญาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรม ควรที่จะให้ความสำคัญแล้วก็พิจารณา วันใดที่เราทิ้งสัญญาทำลายสัญญานั้นได้วันนั้นจะเป็นการสลัดคืนเป็นการนำคืนไปในขันธ์ทั้งหลาย รูปที่ปรากฏ ที่เราคืนไม่ได้โดยความเป็นรูปก็เพราะว่าสัญญานั่นเองจำเอาไว้ว่ารูปที่ปรากฏนั้นเป็นเรานะ รูปที่ปรากฏนั้นเป็นสิ่งที่เป็นของของเรา ลาภยศสรรเสริญทรัพย์สินสิ่งเหล่านี้จัดโดยความเป็นรูปนะคะแต่เราก็ไปยึดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นของของเรา เราสลัดคืนไม่ได้เพราะสัญญานั้นยังไม่ได้ถูกทำลาย การทำลายสัญญาของบุคคลปุถุชน ไม่ได้หมายถึงจะไม่ให้สัญญานั้นปรากฏ แต่การทำลายสัญญาหมายถึงการทำให้สัญญาขันธ์นั้นปรากฏเกิดขึ้นโดยความเป็นสภาพล้วนๆของเขา โดยความเป็นจริงที่ปรากฏเมื่อปรากฏแล้วก็ดับไป แล้วก็ปรากฏเกิดขึ้นใหม่ ไม่ได้มีที่เก็บไว้ที่ไหน แต่เนื่องจากว่าสัญญาที่จำไว้ผิดๆนั่นเองจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะสลัดคืนรูปก็คืนรูปเข้าไปเสียงที่เราได้รับรู้แล้วถ้าเรามีสัญญาที่ยึดมั่นโดยความเป็นตัวตนเป็นบุคคลเราเขาอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะสลัดคืนเสียงนั้นไปโดยความเป็นธรรมชาติได้ เสียงที่ปรากฏถ้าเป็นเสียงชมเราก็ยึดไว้ว่าเสียงนี้แหละเป็นเสียงที่เราชอบใจบุคคลที่ เปล่งเสียงนี้ออกมาเนี่ยแหละเป็นบุคคลที่เรารักเพราะเขาพูดในสิ่งที่เราชอบนั่นก็แสดงว่าเรายังไม่สามารถจะสลัดคืนเสียงนี้ไปได้โดยธรรมชาติเพราะว่าเสียงเมื่อปรากฏเขาก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เสียงนั้นเปรียบเสมือนว่ายังก้องประกาศอยู่ในโสตะก้องประกาศอยู่ในโสตประสาทแห่งการรับรู้ของเราอยู่เสมอเลยเพราะว่าเสียงนั้นเนี่ยเราชอบใจ หรือเสียงที่ไม่ชอบใจก็เช่นเดียวกัน ต้องก้องประกาศอยู่ในโสตประสาทของเราตลอดเวลาว่าบุคคลที่เปล่งเสียงมาเนี่ยเป็นบุคคลที่เราไม่ชอบเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่เสียดแทงความรู้สึก เพราะว่าเรามีสัญญาความจำเอาไว้ เราไม่สามารถที่จะสลัดคืนเสียงนี้ไปตามธรรมชาติได้นะคะ โดยความเป็นรส โดยความเป็นกลิ่น หรือโดยความเป็นสัมผัสโผฏฐัพพะ หรือเรื่องราวต่างๆ ก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน เพราะสัญญานั้นยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราไว้เสียแล้ว นะคะ นี่คือสภาพธรรมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าสัญญาเจตสิก เมื่อเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดูสภาพธรรมของเจตสิกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเจตนาค่ะ เจตนาเจตสิกเป็นธรรมชาติที่ตั้งใจ การที่บุคคล จะกระทำการงานใดๆก็ตาม การงานนั้นๆมีอยู่3ทวารด้วยกัน คือทางตา ขออภัยค่ะ คือสรุปรวมเลยคือการงานที่สำเร็จได้ทางกาย การงานที่สำเร็จได้ด้วยทางวาจา แล้วก็การงานที่สำเร็จได้ทางใจ นะคะ ทางกายก็มีทวารทั้ง5นั่นแหละ โดยทางวาจาก็สำเร็จโดยวจีทวาร โดยทางใจก็สำเร็จโดยทางมโนทวาร มีเจตนานั่นแหละค่ะ เข้าปรุงแต่ง การกระทำที่กระทำออกมาทางกาย ถ้าเป็นบุญหรือบาป ก็เรียกไปตามนั้นว่าเป็น กุศลกรรม เป็นอกุศลกรรม หรือทางวาจา หรือทางใจก็เป็นเช่นนั้นนะคะ สิ่งที่สำเร็จเนี่ยนะคะ สำเร็จออกมา ทางกายทางวาจาทางใจ ที่เรียกว่าบุญ ที่เรียกว่าบาป สิ่งที่สำเร็จได้นั้น เขาอยู่ภายใต้เจตนาเจตสิก คือความตั้งใจนั่นเอง มีความตั้งใจนะ ถึงฆ่าสัตว์ มีความตั้งใจนะ ถึงลักทรัพย์ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ลักทรัพย์โดยไม่เจตนา ถ้าไม่เจตนาจริงๆแล้ว ทรัพย์ของคนอื่นมาอยู่กับเรา อันนั้นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ ถือสิทธิ์ หรือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการเผลอเลอนะคะ เราเดินไปที่โต๊ะทำงานเพื่อน คุยกับเพื่อน หยิบปากกาของเพื่อนขึ้นมาเขียนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ปากกานั้นติดมือมาด้วย อันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการลักทรัพย์ แต่ถือว่าเป็นลักษณะของการเผลอเลอ แต่ถ้าสมมุติว่าใน ขณะเดียวกันเราเดินไปที่โต๊ะของเพื่อน เราเห็นปากกาเพื่อนสวยดี ก็เลยแกล้งขึ้นมา ถือขึ้นมาหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็แกล้งลืม ถือติดมือกลับมาด้วย แล้วก็ถือวิสาสะซะว่าอันเนี้ยเป็นของของเราแล้ว อันนี้ต่างกันนะคะ สิ่งที่ปรากฏในตอนหลัง เป็นเจตนาที่ต้องการที่จะครอบครองในสมบัติของคนอื่นให้มาเป็นของตน แล้วก็กระทำการงานทางกายออกไป หรือทางวาจาร่วมด้วยโดยมีใจนั่นแหละที่มีเจตนาประกอบ ทำให้สำเร็จการที่จะนำทรัพย์ของบุคคลอื่นนั้นมาเป็นของตน สิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาอยู่ภายใต้การทำงานของเจตนาเจตสิกทั้งสิ้นเจตนาเมื่อกระทำสำเร็จแล้วในฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาปก็ตามเขาจะนำ เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวนำเลยค่ะเป็นตัวนำทำให้สัตว์นั้น นำไปเกิดในภพในชาติต่อไป ถ้าตายจากชาตินี้แล้วเจตนาในกุศลกรรมส่งผลนำเกิดบุคคลผู้นั้นก็จะเกิดในสุคติภูมิเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา แต่ถ้าเจตนาในฝ่ายของอกุศลกรรมของบุคคลนั้นสำเร็จแล้วในชาตินี้แล้วบุคคลนั้นตายไปเจตนาในอกุศลนั่นแหละก็จะนำส่งผลนำเกิดให้เกิดอยู่ในอบายภูมิ คือ ในภูมิที่ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้น ให้เห็นความสำคัญของเจตนาเลยค่ะว่า ในขณะที่เราลืมตา ใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าเรา ล่วงอกุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งไปทั้งทางกายทางวาจาหรือทางใจก็ตาม ก็ขอให้รู้เถอะค่ะว่าเจตนาที่เกิดขึ้นจากการทำอกุศลกรรมในวันนี้ ไม่ได้หายไปไหน รอการส่งผลถ้าเหตุปัจจัยประกอบพร้อม อาจจะส่งผลในปัจจุบันภพนี้ในชาตินี้ให้ได้รับสุขหรือได้รับทุกข์ หรือถ้าไม่มีโอกาสส่งผลในภพนี้เขาก็จะรอส่งผลในภพต่อไป ถ้าภพต่อไปส่งผลนำเกิดก็จะส่งผลนำเกิดในภูมิทั้งหลาย ให้เป็นไปตามสมควรแห่งเจตนาในฝ่ายกุศล ให้เป็นไปตามสมควรแห่งเจตนาที่เป็นไปในฝ่ายอกุศล นะคะ ถ้าเราน้อมนำ สิ่งเหล่านี้มาใช้ในการเจริญธรรมในการภาวนา เราก็ต้องใช้สตินะคะมาเป็นตัวกำกับในการรับรู้ กำกับในการประพฤติออกมาทางกายหรือทางวาจาสติเกิดขึ้นความประพฤติที่ เกิดขึ้นทางกายหรือทางวาจาก็ตาม ก็จะถูกสตินั้นแหละเป็นผู้ควบคุมจึงทำให้ไม่ล่วงอกุศลกรรมออกมา เมื่ออกุศลกรรมไม่ล่วงออกมาแล้วบุคคลผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างมีสติครอบคุมแล้วก็รักษาโดยความเป็น ความประพฤติทางกายแล้วก็ทางวาจา ก็ถือได้ว่าเรากำลังดำรงชีวิตอยู่โดยมีสติเป็นผู้นำนะคะ ถ้าสติตัวนี้พัฒนาขึ้น ก็จะทำให้เกิดปัญญา ให้รู้ให้เห็น ถ้ายังไม่รู้ไม่เห็นในชาตินี้ สตินั้นแหละก็จะเกิดปัญญา ทำให้ศีลของเราดี ทำให้จิตของเราดำเนินอยู่ในความเป็นผู้มีประพฤติดีนะคะ ดูเจตสิกอีกชื่อหนึ่งนะคะ อีกดวงหนึ่ง ชื่อว่าเอกคตาค่ะ เอกคตาเจตสิกนั้นเป็นธรรมชาติที่ทำให้จิตใจนั้นตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว อารมณ์นั้นมีอยู่6อย่างด้วยกัน รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เรียกว่าธรรมารมณ์นะคะ อารมณ์เนี่ยมี6แต่เอกคตาเจตสิกที่เกิดขึ้นทางใจ เขาจะทำให้จิตใจนั้นตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวได้ แม้ว่าในขณะนั้นบุคคลอาจกำลังจะรับประทานอาหาร กำลังฟังเพลง พร้อมกับการดูทีวี แล้วกายเขาก็นั่งโยกเก้าอี้ไปด้วย เขารับรู้เรื่องราวเหมือนกับว่าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเขาก็รับรู้โดยพร้อมๆกัน โดยความเป็นจริงแล้วเอกคตาที่เกิดขึ้นตั้งมั่นในแต่ละขณะจิตเนี่ยค่ะ ทำให้เขาสามารถที่จะรับรู้เสียงที่ปรากฏนะคะ จากการที่เขาฟังเพลง หรือรับรู้เรื่องราวจากทีวีที่เขากำลังดูอยู่ ซึ่งในขณะนั้นบางครั้งกำลังรับประทานอาหารอยู่ด้วย แต่เขาอาจจะไม่ได้รับรู้รสที่เขารับประทานอาหาร แต่ว่าเขามีจิตใจที่ตั้งมั่นอยู่กับการรับรู้อารมณ์เพียงอารมณ์เดียว ถ้าเอกคตาเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ในการรับรู้อารมณ์ในขณะนั้น เขาก็สามารถที่จะรับรู้อารมณ์ในเรื่องราวต่างๆ ทางใดทางหนึ่งโดยเฉพาะ นะคะ ลองสังเกตดูค่ะว่าในบางครั้งเนี่ยเราอยู่ท่ามกลางของสิ่งเร้ารอบตัวมากมายเลย มีเสียง มีภาพ มีการสัมผัส อื้ออึงมากมายนะคะ แต่เราก็อาจจะสามารถอ่านหนังสือเรื่องหนึ่งได้อย่างมีความสุข โดยท่ามกลางการรับรู้ที่ปรากฏในขณะนั้นนะคะ ก็เพราะว่าเรามีเอกคตาเจตสิกที่เกิดขึ้นตั้งมั่นอยู่ในจิต ทำให้เราสามารถรับรู้เรื่องราวในอารมณ์ต่างๆนั้นได้ในเรื่องราวเดียว เจตสิกตัวนี้สำคัญค่ะ และถ้าเราฝึกเราพัฒนาขึ้นบ่อยๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่มั่นคงไม่กวัดไม่แส่ไปหาอารมณ์นั้นอารมณ์นี้หรือว่าจิตใจนั้นไม่ซัดส่ายนะคะการรับอารมณ์การรับรู้นั้นก็ปรากฏแล้วก็จบไปเป็นเรื่องๆก็จะมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตในการทำงานมีประโยชน์กับการใช้ชีวิตในการที่เราจะ เจริญธรรมนะคะในชีวิตของเราที่ผ่านมาก็ต้องดำรงอยู่โดยความเป็นปกติของปุถุชนที่ต้องทำงาน เราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวความเป็นลักษณะของจิตที่ตั้งมั่นได้ด้วยการ รู้สึกในแต่ละขณะที่รับรู้อารมณ์ นะคะ ดูเจตสิกอีกชนิดหนึ่งค่ะชื่อว่าชีวิตินทรีย์ชีวิตินทรีย์เจตสิกนั้นเป็นธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงรักษานามธรรมรักษาจิตและเจตสิกนั้นให้ตั้งอยู่ได้จิตใจของเรานะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซึ่งมีลักษณะของการเกิดดับนั้นอย่างรวดเร็ว ในขณะของการเกิดดับรอยต่อของการเกิดดับนั้น มีชีวิตินทรีย์เจตสิกเนี่ยค่ะเป็นผู้หล่อเลี้ยงเป็นผู้รักษาไว้ เจตสิกอีกชื่อหนึ่งนะคะอีกแบบหนึ่งชื่อว่ามนสิการเป็นธรรมชาติที่น้อมใจไปสู่อารมณ์ในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่ท่ามกลางของการรับรู้อารมณ์มากมาย แต่ถ้ามีมนสิการคือน้อมใจไปในการพิจารณาการรับรู้อารมณ์ทางทวารใดทวารหนึ่ง นั่นก็ได้ชื่อว่า ใจของเรามีสภาพของเจตสิกธรรมที่เรียกว่ามนสิการปรากฏ นะคะสรุปแล้ว เจตสิกที่กล่าวมาทั้ง7แบบ คือสัพพจิตตสาธารณเจตสิกอันได้แก่ 1. ผัสสะ 2. เวทนา 3. สัญญา 4. เจตนา 5. เอกคตา 6. ชีวิตินทรีย์ 7. มนสิการ เป็นเจตสิกธรรมที่เข้าปรุงแต่งในจิตของบุคคลทุกบุคคลไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดาพรหมหรืออรูปพรหมก็แล้วแต่เขาจะมีเจตสิก7แบบ7ชนิด7ดวงนี่แหละเข้าปรุงแต่งเหมือนกัน แล้วก็เข้าปรุงแต่งกับจิตทุกๆดวงที่ปรากฏ จิตนั้นไม่ว่าจะเป็นสภาพของกุศลก็ตาม ก็มีเจตสิกธรรมทั้ง7แบบนี้เข้าปรุงแต่ง หรือจิตที่เป็นฝ่ายอกุศลธรรมปรากฏเกิดขึ้นก็ตาม ก็มีเจตสิกของสภาพของสัพพจิตตสาธารณเจตสิก7แบบ7ดวงนี้แหละเข้าปรุงแต่งเหมือนกัน นะคะ เขาจึงได้ชื่อว่าสาธารณะไงคะ เป็นสาธารณะกับจิตทุกดวง เป็นสาธารณะกับจิตทุกๆขณะเลยค่ะ ก็วันนี้คงสรุปได้ในเรื่องของสัพพจิตตสาธารณเจตสิก7แบบนะคะ ท่านผู้ฟังถ้าฟังแล้วคิดว่าความรู้แบบนี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ สามารถที่จะน้อมนำไปใช้ในการพิจารณาความจริงที่ปรากฏ ก็คือพิจารณานามธรรมที่ปรากฏเกิดขึ้นกับเรา เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เราจะพิจารณา ได้ละเอียดชัดเจน ทั้งหมดทั้งมวลตาม ที่ผู้พูดได้พูดมา แต่เนื่องจากสัพพัญญุตญาณของพระพุทธองค์ เป็นสัพพัญญุตญาณที่ละเอียดลึกซึ้ง สามารถรู้ในสภาพธรรมทุกๆอย่างที่ปรากฏกับมนุษย์ สามารถรู้ในสภาพธรรมทุกๆอย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นกับทุกๆชีวิตเนี่ยค่ะ เมื่อเราศึกษาแล้ว แล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ความจริงบางอย่างอาจจะปรากฏ บางอย่างอาจจะไม่ปรากฏ ไม่เป็นไร แต่ขอให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีอยู่จริง ไม่ปรากฏกับเรา แต่อาจจะปรากฏเกิดขึ้นกับบุคคลอื่น ซึ่งเขามีปัญญาที่เด่นชัด หรือมีปัญญาที่เฉียบคมกว่าเรา เราจะได้ไม่เถียงกันนะคะ ว่าบุคคลผู้นี้ประพฤติแล้ว ได้ลักษณะของนามธรรมอย่างนี้ปรากฏเกิดขึ้นในใจ แต่เรานั้นไม่มี เราจะได้ไม่ไปตั้งข้อสังเกต หรือไปตั้งวิจิกิจฉาเกิดขึ้นกับบุคคลอื่น แต่ให้รู้ว่าธรรมะนั้นมีโดยความเป็นละเอียดลึกซึ้งนั้นมีอยู่